ามเบิ่งเลย ยามเบิ่งเลย มันมีบ่ โอ้ย เบิ่งเพิ่นยามลี่พี่น้อง ยามลี่ แง่งเขียว ว่าปลาลงมานี่ มันลงมานี่ มันมีปลาบ่ ฮะ
ปลามันลงหม่องมันได้หั่นน่ะ
ฮะ
ลงหม่องมันหัวน่ะ
เออ มันลงมานี่ เออ มันก็ถืกอยู่ตัวหั่นน่ะ เอาอันนั้นใส่ พี่น้องเฮาเบิ่งคลิป ให้พี่น้องติดตามเบิ่งเด้อ ปลานี่ ปลาซิว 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 ปลาขาว เออ
ปลาอีด
ปลาอีด ตัวมันแซ่บ หมกแซ่บ ปลาอีดน่ะ สุดยอดเลยปลาอีดน่ะ ใส่เลย มาเบิ่งเด้อ ปลาอีดเด้ โอ้ พี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยปลาอีดนี่ หมกปลาอีดนี่ โอ้ หุ่น ปลาอีด ปลาอีด โอ้ คัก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  นี่แหละแนวมันแซ่บว่ะ หมกปลาอีดนี่ โอ้ คักเถอะวะ ไปเรียกให้ยายน้อยไปเรียกเลยนี่ ปลาอีดพี่น้อง ปลาอีด คัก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  เอาซาวใส่ เอา ปลาอีดนี่แหละปลาราคาแพงที่สุดเนาะ ปลาอีดนี่ หมกปลาอีดนี่ ขนาด โอ้ย มันบ่ได้หมดต้นนั่นน่ะ พู้นน่ะ เอา เอา เอา
ลงมาใหม่ตัว
ฮะ
ลงมาใหม่
เก็บ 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 เก็บใส่ พู้นน่ะ โอ้ย มันเป็นหน่อยๆ ต้นนั่นน่ะ ฟ้าวโพดเว้ย อ่ะ อ่ะ น้องนี่เบิ่งปลาอีดเด้อ นี่เด้อ เออ ไปเรียกเอา เพราะว่าฝนหัวนี่คือปลาสิลงหมด พู้นน่ะ พี่ เจ้าบ่สั่นไปเจ้าพี่แหม
อย่ามันดอก อย่ามัน
พู้นแหม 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 พู้นแหม
ลงใหม่ตัวน่ะ ลง
พู้นแหม
ลงมาหันเด้นี่
เออ พู้น
สั่นเบิดแล้วว่าหั่นน่ะ
ฮะ
มันสั่นออกมาเบิดแล้ว มันลงใหม่
พู้นน่ะ มันลงมาใหม่
เออ
โอ้
ให้มันอยู่นี่ละ
ให้มันอยู่นี่ก่อนจังมายามใหม่คั่น ไป ไปเบิ่งข้างเทิงอีกพี่น้อง มา มา โอ้ พู้นน่ะปลาน่ะ โอ้ มันก้ำกึ่งตัวนี้ เพราะว่ามันหลูลงมาจากพุ้นเนาะ
หลูมาจากพุ้น
มันหลูมาจากพุ้นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ปลาโถ พุ้นน่ะปลาอีด กำซึ่งมึกอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าเทิงพร้อมด้วยมื้อนี้ ปลามันลงมาจากนี่พี่น้อง เบิ่งมันเต้นดงเดงดงเดงอยู่พี้ พุ้นน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าเทิงพี่น้อง มา พาไปดู ไปดู ไปดู เออ มันตัวข้างบนมันขาดติ เออ โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นกำลังลงมาเป็นแผงเลย เป็นแผงเลยครับพี่น้องเบิ่ง เป็นตาสะออนครับพี่น้อง เป็นตาสะออนครับ อู้ หลาย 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 หลายคัก พุ้นน่ะ เต็มที่เลย สุดยอด สุดยอด พุ้นน่ะ ปลามีแต่ตัวใหญ่